เป็นเรื่องเกี่ยวกับวัดแห่งหนึ่งในเชียงใหม่ค่ะ
ครับ วัดนี้ชื่อวัดมงคล แต่คนแถวนั้นอาจจะคุ้นชื่อเดิมมากกว่า คือวัดทุ่งแป้ง
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจคือ ดูจากข้อมูลแล้ววัดนี้เก่าแก่มากนะคะ น่าจะร่วมๆ200 ปีได้เลย แต่เป็นวัดที่ดูเหมือนจะเล็กๆในชุมชน
ครับ ตั้งที่ตำบลท่าวังพร้าว อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นวัดราชสังกัดมหานิกาย
ดูว่ามีอะไรซ่อนอยู่บ้าง
ได้เลยครับ ภารกิจเราก็คือ สกัดข้อมูลสำคัญสำคัญดูว่าวัดที่ดูเรียบง่ายนี้ มีอะไรน่าสนใจซ่อนอยู่
งั้นเริ่มที่ประวัติก่อนเลยค่ะ ในนี้บอกว่าสร้างพศ 2350
โห 2,350 นี่มัน
ต้นรัตนโกสินทร์เลยนะคะ
ใช่ครับ ช่วงนั้นเชียงใหม่เพิ่งจะฟื้นตัวจากการปกครองของพม่าได้ไม่นาน
ยุคเก็บผักใส่ซ้าเก็บข้าวใส่เมืองที่เราเคยได้ยินกัน
ครับ การสร้างวัดช่วงนั้นก็น่าจะสะท้อนว่าชุมชนแถวนั้นเริ่มตั้งหลักปักฐานกันได้แล้ว
น่าสนใจมากค่ะ แล้วข้อมูลยังบอกอีกว่ามีการบูรณะครั้งล่าสุดพศ 2494
ครับ อันนั้นก็คือช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองเลย
อ๋อค่ะค่ะ อาจจะเกี่ยวกับการซ่อมแซมฟื้นฟูอะไรแบบนี้ไหมคะ
ก็เป็นไปได้ครับ อาจจะเสียหายหรือเป็นการฟื้นฟูขวัญกำลังใจคนในชุมชน แล้วก็มีอีกจุดสำคัญคือเรื่องวิสุงคามสีมา
อ๋อ ใช่ค่ะ ได้รับพระราชทานปี 2538
ครับ ซึ่งการได้รับวิสุงคามสีมานี่ก็คือการกำหนดเขตทำสังฆกรรมสำคัญของสงฆ์ได้ อย่างเช่นการบวชพระ
ถือเป็นเรื่องใหญ่ของวัดเลยนะคะ แสดงว่าได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการแล้ว
ถูกต้องครับ เป็นการปักเขตพัทธสีมาอย่างเป็นทางการ ทีนี้พอรู้ว่าวัดเก่าแก่ขนาดนี้ มาดูเรื่องสถาปัตยกรรมกันบ้างดีกว่า ตัววิหารนี่แหละครับที่น่าสนใจ
ค่ะ ข้อมูลบอกว่าเป็นวิหารขนาดเล็กศิลปะล้านนา
ครับล้านนาแท้ๆเลย ลักษณะคือฐานสี่เหลี่ยม ผนังก่ออิฐถือปูน
แล้วเสาข้างในล่ะคะ
เสาเป็นไม้ครับ ไม้แปดเหลี่ยม ซึ่งก็เป็นลักษณะที่เจอในงานไม้ล้านนาเก่า
ส่วนหลังคานี่ดูจากข้อมูลแล้วครบเครื่องเลยนะคะ 3 ชั้นลดหลั่นกัน
ๆ ใช่ครับ มีหน้าบันหรือที่ทางเหนือเรียกว่าหน้าแหนบ เป็นงานแกะสลักไม้ประดับกระจกสีสวยงาม
มีพวกช่อฟ้าปั้นลมครบเลยไหมคะ
ครบครับ ช่อฟ้าปั้นลมตามแบบแผนวิหารล้านนาเลย ภายในก็ประดิษฐานพระประธานปางมารวิชัย
ปางชนะมารที่นิยมสร้างในวิหารทั่วไปนะคะ
ใช่ครับ แต่มีจุดหนึ่งที่สะดุดตาเหมือนกันในข้อมูลคือบอกว่าในวิหารเล็กๆเนี่ยมีตู้กระจกด้วย
ตู้กระจกจัดแสดงอะไรคะ
จัดแสดงโบราณวัตถุครับ อันนี้แหละที่น่าสนใจ เพราะปกติวิหารจะเป็นพื้นที่สำหรับทำสังฆกรรม
จริงด้วยค่ะ การมีตู้โบราณวัตถุในวิหารนี่ทำให้ดูเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์ย่อมๆของชุมชนไปเลยนะคะ
ใช่เลยครับ อาจจะเป็นของที่ชาวบ้านเอามาถวาย หรือเป็นของเก่าแก่ดั้งเดิมที่เก็บรักษาไว้ คือมัน มันเหมือนเป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์อีกแบบหนึ่งเลยนะ นอกเหนือจากตัวหนังสือ
น่าสนใจมากค่ะ นอกเหนือจากวิหารแล้ว สัญลักษณ์ความเป็นล้านนาอีกอย่างก็คือ ซุ้มประตูหรือซุ้มโขงใช่ไหมคะ
ครับ ในเอกสารก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วย
ค่ะ ว่ายังไงบ้างคะ
บทบามีซุ้มโขมอยู่ทางทิศเหนือกับทิศตะวันตก เป็นซุ้มขนาดเล็กๆ ครับ แค่พอให้คนเดินผ่านได้
ก่ออิฐถือปูนเหมือนกัน
ใช่ครับ ก่ออิฐถือปูน แต่มีรายละเอียดน่าสนใจคือ มีมุกยื่นออกมาทั้งสองด้าน
อ๋อ มีส่วนที่ยื่นออกมาด้วย ถึงจะเล็กแต่ก็มีรายละเอียดนะคะ
ครับ ซึ่งอาจจะไม่ค่อยเห็นบ่อยในซุ้มโขงขนาดเล็กเท่าไหร่
พอฟังรวมๆทั้งวิหารที่เล็กแต่รายละเอียดครบ กับซุ้มโขงแบบนี้ มันทำให้เห็นภาพวัดในชุมชนสมัยก่อนเลยนะคะ อาจจะไม่ได้ใหญ่โต แต่ก็มีความสวยงามตามแบบแผนตามกำลังศรัทธา
ใช่ครับ มันการปรับประยุกต์ศิลปะล้านนาให้เข้ากับบริบทของชุมชน แต่ก็ยังรักษาเอกลักษณ์สำคัญไว้ได้
ซึ่งวัดแบบนี้นั่นแหละค่ะ ที่บางทีอาจจะเก็บรายละเอียดดั้งเดิมไว้ได้ดีกว่าวัดใหญ่ ๆ ที่บูรณะกันเยอะ ๆ ก็ได้นะคะ
เป็นไปได้มากครับ เพราะอาจจะไม่ค่อยถูกบูรณะใหญ่จนเปลี่ยนรูปแบบไปมากนัก
งั้นสรุปจากการ Deep Dive ของเราวันนี้ วัดมงคล หรือวัดทุ่งแป้ง ก็คือวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งในสันป่าตองเชียงใหม่ ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 200 ปี ผ่านช่วงเวลาสำคัญสำคัญมา
ครับ มีวิหารศิลปะล้านนาขนาดเล็กที่ รายละเอียดน่าสนใจครบถ้วน แล้วก็มีซุ้มประตูโขงที่มีลักษณะเฉพาะตัวด้วย
ค่ะ แล้วก็มีประเด็นน่าสนใจเรื่องตู้โบราณวัตถุในวิหารด้วย
ครับ ซึ่งจุดนี้แหละครับที่น่าจะชวนให้คิดต่อว่า โบราณวัตถุในตู้กระจกเหล่านั้นน่ะมันอาจจะกำลัง กระซิบเล่าเรื่องราวอะไรให้เราฟังอีกบ้าง
เรื่องราวเกี่ยวกับผู้คนศรัทธาหรือชีวิตของชุมชนวัดทุ่งแป้งตลอด2ศตวรรษที่ผ่านมา
ใช่ครับ ซึ่งเรื่องราวเหล่านั้นอาจจะไม่ได้มีบันทึกไว้ในเอกสารที่เราดูกันวันนี้ก็ได้นะครับ